สวัสดีค่ะ พบกับขวัญในช่อง Channel บ้านๆเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ อี พี นี้เราจะมาขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการขอพรองค์พญานาคนะคะ ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธา อุดรธานีนะคะ อันนี้ เอ่อ ขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะพูดถึงคือพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีนะคะ หลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักกันบ้างแล้ว แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้เดินทางไปไหว้ท่านไปขอพรท่านกันมาแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าขวัญก็จะขอมานำมาแนะนำอะไรแบบ อ่า เรื่องการขอพรท่านนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ข้อแรกเลยนะคะ การแต่งกายนะคะ ผู้หญิงเนี่ย เอ่อ แนะนำว่าให้นุ่งผ้าถุงไปค่ะ ส่วนผู้ชายก็แต่งกายสุภาพนะคะ แล้วก็อาจจะมีผ้าขาว ผ้าขาวม้าค่ะ ผูกเอวไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะสวมแว่นกันแดดสีดำนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการแบบดูเหมือนว่าไม่สุภาพนะคะ เขาว่ากันประมาณนั้น การแต่งกายแบบเนี้ยที่แนะนำไปเนี่ย ก็เขาบอกว่ามักจะขอพรประสบผลสำเร็จได้ดีกว่านะคะ อ่า ข้อที่สองนะคะ ตรงทางเดินก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ จะมีองค์พญานาคอยู่สองฝั่งทางเข้าทางออกแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ย พนมมือไหว้ท่านอธิษฐานจิตแผ่บุญให้กับท่านก่อนนะคะ แล้วก็เอามือเรากราบลงไปที่ตัวท่าน ขนาบไปที่ตัวท่านนะคะ แล้วก็มีช่องตรงกลางให้เราเอาหน้าผากเนี่ย หน้าผากของเราแตะลงไปที่ตัวท่านนะคะ อ่า เป็นการทำแบบนี้ เปรียบเสมือนการเติมพลังบุญให้กับตัวเราเองนะคะ เราจะทำ เอ่อ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในหรือว่าทำหลังจากกลับออกมาแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ ระหว่างทางเดินเรานะคะ เราเดินไปเรื่อยๆ ทางเดินจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ ระหว่างทางเดินมันจะมี อ่า ช่องแบ่งแบบนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้ เขา ว่ากันว่าช่วงที่เราเดินเข้าไปเนี่ย เปรียบเสมือนเมืองมนุษย์ ถ้าเราก้าวข้ามผ่านทางเส้นนี้เปรียบเสมือนเมืองบาดาลนะคะ นี่ทีนี้เขาก็บอกว่า อ่า ก่อนที่เราจะเดินข้ามไปเนี่ย ให้เราอธิษฐานจิตให้ดีก่อน ว่าวันเนี้ยเราจะมาขอพรท่านเรื่องอะไร ให้เราคิดไว้ค่ะ ให้มุ่งมั่นไว้เลยค่ะ เช่น ขอเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ ขอเรื่องโชคลาภ การงานสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เดินข้ามทางนี้ได้เลยนะคะ พอเดินเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะมีไหว้ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีค้องสีดำอยู่นะคะ อ่า ไอ้ส่วนตัวค้องอะค่ะ ก็ให้เรานั่งลงแล้วก็อธิษฐาน นะคะ สวดขอพรท่านนะคะ ให้เอามือลูบขึ้นลูบลงแตะลงไปที่ที่ค้องอะค่ะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ ถึงพ่อปู่แม่ย่านะคะ ขอให้ลูกมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ อ่ ก็ลูบขึ้นลูบลงไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งค่ะแล้วก็ยกมือไหว้สาธุนะคะระหว่างลูบฆ้องเนี่ยถ้าหากมีเสียงดังของฆ้องขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีเสียงดังขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เอ่อ การถวายของไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีนะคะก็ ให้เราจุดธูป เก้าดอกนะคะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็กล่าว คำถวาย คำถวายของไหว้แล้วก็ขอพรนะคะ ก็ให้เราตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็ให้เราเอ่ยชื่อนะคะว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรนะคะ มาขอถวายเครื่องสักการะถวายอะไรเราก็บอกท่านไปนะคะ ขอมอบให้แก่พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีและเหล่าบริวารทั้งหลายเหล่านาค เหล่าพญานาคีพญานาคาพญางูทั้งหลาย เหล่าเจ้าเมืองบางบทผู้คอยดูแลรักษาณสถานที่แห่งนี้ ที่อยู่ณป่าคำชะโนดนะคะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายโอปติกะทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลทั้งแปดพื้นพิภพต่อพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพนะคะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะนับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าขอยกทุกบุญทุกกุศลทุกบารมีที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขอให้จงถึงแล้วแก่ท่านพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีแม่ย่าปทุมมาเทวีและเหล่าบริวารทั้งหลายขอให้เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้าและ จงประสบผลสำเร็จด้วยเทอญนะคะแล้วก็กล่าวบทสวดของพ่อปู่กับแม่ย่าสั้นๆนะคะแล้วก็สาธุสาธุสาธุแบบนี้เนาะ ค่ะเมื่อเรากล่าวคำถวายและขอพรเรียบร้อยแล้วก็ให้เราปักธูปค่ะลงไปที่ของที่เรานำมาถวายหรือไม่ก็ปักลงกระถางธูปได้เลยนะคะก็เป็นอันเรียบร้อย อ่าทั้งหมดที่ขวัญกล่าวไปเนี่ยถ้าหากว่ามีคำกล่าวใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะและย้ำนะคะว่าอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราคิดดีทำดีค่ะเชื่อค่ะว่าเราจะมีความสุขความเจริญแน่นอนนะคะ อี พี นี้ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ